สวัสดีค่ะ วันนี้ยายไปเจอเห็ดมานะคะ อันนี้ยายกินทุกปีนะคะ เห็ดเป็นเห็ดทุ่งหญ้าค่ะ ยายกินทุกปีนะคะ อันนี้กินได้ค่ะ ดอกใหญ่มากค่ะ อันนี้ค่ะ ดอกใหญ่มากนะคะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ เป็นเห็ดที่ยายเก็บกินทุกๆปีที่ยายรู้จักมีอยู่ชนิดเดียวแหละค่ะที่ยายรู้จักนะคะ อย่างอื่นยายกินไม่เป็นค่ะ นี่นะคะ ไปเก็บมา ถ่ายรูปทุ่งหญ้าไว้แต่ว่าไปเอาของสามีถ่าย แล้วมาส่งเข้าหามันส่งไม่ได้ เนี่ยค่ะ ถ่ายมาเป็นฟิล์มให้ดูหนึ่งฟิล์มนะคะ ไปเก็บมาค่ะ ได้มาเยอะเลยค่ะ ทั้งเก่าใหม่นะคะ ทั้งลูกอ่อนลูกเล็ก อ่อนๆก็มีค่ะ ได้มา5 กิโลกว่าค่ะ ก็ยังมีอีกทุกวันนะคะ ถ้าไปเก็บ แต่ว่าตอนเช้ายายทำงาน ถ้าไปได้ตอนเย็นมันก็ได้ดอกบานๆนะคะ ไม่ได้ดอกใหญ่ ไม่ได้ดอกที่ตุมๆ แต่นี่ยังโชคดียังได้ตุมๆมา เพิ่งออก ได้มาดอกตุมๆมาหลายดอกเหมือนกันนะคะเนี่ย ได้มาเยอะค่ะ ทั้งหมด5 กิโลครึ่งค่ะ กำลังจะทำเห็ดนะคะ เห็ดอ่อนๆค่ะ กำลังจะทำล้างนะคะ ล้างแล้วก็จะทำเห็ดเปรี้ยวไว้กินนะคะ ไปได้เห็ดมาค่ะ ดอกใหญ่มาก อันนี้ยายกินทุกปีนะคะ ดอกใหญ่มากค่ะ ดอกใหญ่มาก อันนี้ค่ะ จะเอามาทำเห็ดเปรี้ยว อันนี้แก่ละ อันนี้แฟนเก็บตาเก็บนะคะ นี่ยายเก็บ ได้มา5 กิโลครึ่งค่ะ เกือบ6 กิโลอะ เห็ดใหญ่ก็หน้ายาย <laughs> ใหญ่ก็หน้าใหญ่นะคะเห็ด อันนี้เขาเรียกว่าเชียมพินค่ะ เห็ดล่ม ภาษาบ้านเรา <laughs> เชียมพินนะคะ ใหญ่มาก อันนี้เรียกว่าเชียมพินค่ะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่ก็หน้าใหญ่ค่ะ ดูลูกอ่อนๆกันสิคะ ยายถ่ายที่ยายไปเก็บเหมือนกัน แต่ว่าเป็นกล้องของแฟน พอยายมาส่งแล้วมันส่งไม่เข้ายายก็เลย ยายลืมเอาของตัวนี้ไป ยายก็เลยไม่ได้รูปไปตรงนั้น แต่อาจจะไปถ่ายมาไปติดประต่อให้ก็ได้เพราะว่าคลิปนี้ยังไม่ออกเลยนะคะ อันเล็กๆนี้ยายจะทำต้มยำกินค่ะ ส่วนอันใหญ่ๆยายจะทำเห็ดเปรี้ยวนะคะ ใหญ่มาก เห็ดค่ะ ใหญ่มากค่ะ